ลืมเลยโอ้ยทุกคนลืมเปิดเสียง ชิบหายแล้วครับ ลืมเปิดเสียง ลืมเปิดเสียง นั่นแหละนะ ก็กดตามก่อน แล้วก็ไปที่ทีม ไปที่ทีม ไปที่ทีม ก็กดค้นหาในร้าน จะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรืออีหยังดอกนั้นก็เรื่องของเธอนะคะ ก็แค่นี้เดี๋ยวค่อยโหลดดีกว่า เดี๋ยวค่อยโหลดดีกว่า พิมพ์ประมาณนี้ก่อน พิมพ์ว่าขี้ เดี๋ยวมันก็ขี้เองแหละ เดี๋ยวพอนั้นก็ไม่ได้ละ ขี้ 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 โอ้ย โอ้ย เกือบแล้วค่ะ นี่ก็จะมีขึ้นคิตตี้มา เข้าไปตรงนี้แล้ว แต่ความจริงไม่ได้โหลดอันนี้นะ <laughs> ก็ให้ไปตรงนี้ ไหน อ๋อ นี่ไง แล้วก็กดเพิ่มในโครมนะคะ กดเพิ่มในโครม กำลังตรวจสอบ รอมันเลย แล้วกดเพิ่มส่วนขยายนะคะ เพิ่มส่วนขยาย เพิ่มส่วนขยาย มันก็จะขึ้นไฟล์นี้ขึ้นมา โหลด แต่ไม่ต้องแตะไฟล์หรือไม่ต้องทำอีหยังดอกอะไรใดๆทั้งนั้นค่ะ แล้วมันก็เขียนว่ากำลังเพิ่ม แล้วให้ทุกคนกดเพิ่มแท็บใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็รอดูปฏิกิริยาของมันต่อไป ยัง ยัง ทุกคนกำลังโหลดอยู่ นี่ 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 New Tab นี่ทุกคนได้แล้ว เดี๋ยว ลองเข้านะ มันก็จะ นี่ได้แล้วทุกคน แล้วคุณจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์มาเลยนะคะ มันก็จะมีพวกแอป แล้วก็ให้เลือกเข้าได้เลยตามปกตินะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบแล้วก็ให้มาตรงนี้แล้วก็นำออกจากตรงนี้นะคะ นะ แค่นั้นแหละ บาย แล้วถ้าเกิดทุกคนไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้นะ บาย